จำบ่
บอกว่า มาเบิ่งหนีว่าซั่น
โอ้ ไล่แต่
เป็นจังได
เป็นเลยไล่แต่
อืมกับข้าวตักไปเลย
ของแพง บักบักฮุงเจ้าภาพเพิ่นเตรียมไว้ให้เรากินเนี่ยแขกไปไทยมา
บ่แม่นเธอ บ่แม่นเธอคิดไปเองสิว่าเพิ่นเตรียมไว้เฮา
จัก จักเขาเตรียมมาให้ไผ
เจ้าเพิ่นเตรียมไว้ให้ไผเนาะ เออพี่น้องเฮา ถึงเวลาที่ป๋อมแป๋มต้องบุกครัว
ป๊าด ป๊าด
อันนี้สิแม่นขนมจีนน้ำยา
ป๊า
เห็นบ่
ด ใส่ซองใส่คนบ่ได้เฮาก็ได้
โอ้ย ต้องท้องแต่ว่ามันหลายเตียบ
ไปหา ไปหาอั่น
พูดพี่น้องครับ
เฮ็ดต้นเงินเฮาได้เด้อเฮาก็ได้
พัก
แห่กันร้อนน้ำหมู่เลยกัน ถือแถลแถลไปแห่น้ำหมู่
อืม
นี่
แพ้ตัดก็กล้วยไหมไอ้
พลังเงียบได้จะถึงแสนแล้ว
ป๊า
ปาด
ด มาไล่เอาเอามาไล่อันกฐินพลังเงียบ
กสิณกฐิน
เอาเล
เบิ่งิ
ศ
การทำงานนะครับพี่น้องครับ
มันรวมกับพลังเงียบบ่
ถึงจะกินข้าวอยู่กับทำงานนะครับ
มันรวมกับพลังเงียบบ่
อัปเดตตลอด โอ้โห
เดี๋ยวมาตัดต้นกล้วยหน่อยโอเค ร้อน
เออมันจะรู้ลูกก็ไม่หาให้
โอ้
ป๊าด
โอ้ย
ฮะ
พวงไข่สุด
โอ้ย
สุดบ่
<laughs>
โอ้ย พ่วงใครสุดแล้วพะนะวะ ไปก็บ่เป็นไผว่างั้นน่ะ
เอาไปไปไปหาเขามากิน
ดอกกุหลาบก็มีค่ะพี่น้องเฮาเบิ่งสังเกต
ตอนนี้
เออบ่ยากถ่ายคลิปก่อน กินยามใดก็ได้ดอกข้าวนั่นว่าแต่ได้ถ่ายคลิป
อื
สวนดอกไม้ดอกกุหลาบสีขาว
ม จำพ่อนอนตายบ้านเนาะ
ผู้ใดเป็นผู้เลือกดอกกุหลาบสีขาวมานอตะกี้มันอยู่อันข้างๆนั่นเนาะ ข้างๆอัน หอคอย เฮ็ดหลาย
อืม
อาณาจักร
ลงคลิป
หลายสิบล้าน
ฮะ
แป้งออกให้แล้วเครื่องหนึง
น้ำอะไรนะน้ำกระเจี๊ยบเหรอ
ใช่
อืม
ตัวใหม่ย่างดีเลยมา
นั่นก็
ตัวใหม่ย่างดีเลย
อืม มาแต่วัดเนี่ย เขาแต่มีแต่งามๆเลย อืมกำลังเห็นเนี่ยเนาะ กำลังเห็นเนี่ย สวยไหมสวยไหม ไปถ่ายตรงนั้นยัง ตรงข้างในงาน
บ่แล้ว
พาเขาไปถ่าย
คุณแม่บอกคนจัด
สวัสดีครับ
ผู้ใดเราเอา
โอ้ดอกไม้สวยมากเลย โม่เลยครับทั้งผุนเลยครับ คุณย่า โอ้สวยมากเลยนะ
เอาอันนี้แม่นี่อันนี้แม่ดีแท้ มองนั่งเพิ่นมาทำ
เนี่ยคุณนะสวยไหม
แม่น
มื้อเช้าได้เนี่ย
บ่
พรุ่งนี้เช้า ป๊าด อิหยังนี่ เอ้า คือเฮ็ดดีแท้
หรือว่าจะไว้ตรงนี้ก่อน
มีโบลอยกระทงลูกสาวมาเลยก็เขาให้มาทำให้
โอ้อ๋อ
อันอันนี้เก็บไว้ก็ได้เนาะเก็บไว้มอบ่ให้กับน้องเองก็ได้
ใชๆ ๆ
อันนี้ อันนี้อันนี้ดอกไม้มาใส่ในนี้เนาะ
เฮ็ดงานบ่เนาะเครื่องกล้วย
เออ เฮ็ดเองบ่ครับนี่
สวยมาก
น้องที่ทำงานช่วยกันทำ
สวยสวยทำสวยมากเลย
แล้ว เนี่ยเขาก็ทำบุญมาด้วย ช่วยกัน รวมๆกันมา
จ้ะจ้ะ
ครับผม สวยมากเลย
พ่อเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวให้เขาจัดอันนี้ตรงนี้ก่อนก็ได้
แม่น ๆเอาไว้ตั้งนั่นล่ะ เดี๋ยวแม่น้อยเพิ่นสิจัดการ โอ๊ยสวยมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืมสวยมากเลย มาด้วยใจ
นู่นน่ะครับ เขียน เขียนชื่อเลยครับ คุณย่ารับหน่อย จะสั่นอยู่ เขียนชื่อเลยครับ เออ โอ้โฮ บุญ มื้ออื่นอยู่นำ อยู่แม่นบ่ครับนี่
อยู่ลาเลยสามวัน
อ๋อ โอเค สุดยอดเลย มาแต่ไสเกาะ
ลพบุรี
โอ้ย
เออ
ที่ไปที่บันหมี่ไง
ลพบุรี
ที่เอาพระธาตุให้ลูกสาวมา
อ๋อ จำได้แล้ว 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 เดินทางมา มาจากลพบุรีเลยครับ
ลพบุรีมาด้วยใจเนาะ
ยอดมาด้วยใจ
มาด้วยใจจริง
เดินทางไกลมาจากลพบุรี
ยิ่งใหญ่อลังการทำแบบว่าโอเคเลยถือว่าดีแม่
อา
พร้อมแปม จัดแบบว่าเฮ็ดดี
สวยเปล่า
สวยมากครับ
อลังการมากเลยนะ
สวยมากอลังการงานใหญ่ไหม
แล้วจะพอใส่ไหม รถ
อันนี้เป็นบุญส่วนตัวมันมัน
ใช่ บุญกฐินเดี่ยว
กฐินกฐินเดียวโอ้พี่น้องบุญกฐินเดียวเด้อ
บุญบ่หลายสายบ่ยาวเฮ็ดบ่ได้เดะ
แม่นครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้ง่ายๆเดะ
อืม อืม บุญส่วนตัว บุญกฐินส่วนตัว แล้วก็กฐินร่วมกับ เอฟ ซี นี่แหละอืม
ครับ
บ่แม่นกฐินหมดบ้านนะ แต่ไทบ้านก็มาช่วยอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเดี่ยวซุปี
ครับ
ป๊อป เอส ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง
อืม
ร่วมกัน สิพอใส่บ่ล่ะรถ บักเขือ บักแตง บักหยัง กล้วย
โอ
พอ้ใส่อยู่แม่นบ่
น่าสิพอดีอยู่ดอก
เออ ๆ ๆ ดีแล้วแหละ เอารถจั่งซี้มา
ครับผม
เดี๋ยว ๆ เน้นบักพร้าวเด้อ
บักพร้าวแหน่กล้วยเอาเบิดครับเอาเบิด
เดี๋ยว อือ เอาไว้ล้างหน้าอีนั่น
บักบักหมากพร้อมนะครับ
อืม
มาเบิ่งครับพี่น้องครับ
โอ๊ย เดินทางไกลมาจากลพบุรี
เอาเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเด้อครับ
อะ ถือ ถือนี่ให้แหน่ เพิ่นสิเอาภาพ
ๆอะไรพ่อ
ถือให้เพิ่นถืออันนั้น
คือ
มันอาจสิเอาตัวเหลืองไว้ตั้งเทิงเอาตัวเขียวไว้ข้างล่างกล้วยมันสุกข้างเทิงก่อนมัน
ดอกไม้ อืม
อะ
จะสุกข้างล่าง
ข้างล่างไม่ใช่เลย
เนี่ยตัวนี้ก่อน
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
พ่อทานข้าวก่อนนี่ก็ได้
ไปกินข้าวครับ กินข้าวไหม
ก็ได้นะคะพักผ่อนก่อนนะ
มา มา มากินข้าว ทานข้าวเลย มา มา เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
แห้งลำด้วยถูกหวยด้วยเบอร์
สาธุ
ต้องอะไรมากขึ้นมาก
ย่างดูก็ได้ดูเงินก็ได้โอ้ยเงิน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 
คนไหน
เงินเงินเงินพอแป๊มเงินเงิน
ไหนเดี๋ยวนี่
โอ้ยเงินย่างเอาเป็นหยัง
ไง
ยัง
ขา
โอ้ปาด
แล้วสิว่าขา แล้วสิว่า
อุ้ยเงิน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 
เออ โอ้ยังเอา
โอ้ยเงินเงินเงินย่างเอาเด้อ
ยังเอายังเอาเงินโอ้ยผมสิวางสี่บัดนี้
เอ อย่างเอาเงิน
เอาเอาเอาพี่น้องครับ
เอากินข้าวแม่กินข้าวแม่
ไปไปกินข้าวกินน้ำกินข้าวกินปลาครับพี่น้องครับ
อืม
ต้องหวัดจอดถึงแล้วล่ะ
เอาเล่กินข้าวไหมเล่
ของนอนเรานอนนอนอยู่นี่ตลอดยังไง
แมน
ครับผม
พ่อแปมเอายังพ่อแปม
ไป
น้ำกระเจี๊ยบเด้อนี่เด้อ
เปิดตัว พอกันคลิปไหนอยู่ดีมีให้ลำด้วยถูกหวยรวยเบอร์สุขสุขคนครับ
คืนนี้ไลฟ์สดสองทุ่มเหมือนเดิมนะครับ เอฟซี
เออ
พลังเงียบวันนี้วันสุดท้ายนะครับ
วันนี้ไลฟ์สดสองทุ่มเหมือนเดิมช่อง
ครับ กานต์ชัย ลำเพลิน Official
การแชร์ลำเพลิน Official
ทำบุญ
ทำบุญ
แล้วก็มาลัยอุ๋งอิง
เอฟ ซี พลังเงียบเหมือนเดิม
อ่า
เอาพี่น้องฝากพี่ฝากน้องเข้ากันแล้วกันครับ
วันนี้ก็น่าจะขึ้น มาลัยก็น่าจะขึ้นแสนห้าวันนี้
วันนี้เนาะครับเนาะ
แล้วก็มาลัยโอ้ก็แล้วก็กฐินกฐินพลังเงียบน่าจะน่าจะแสนเหลืออีกหมื่นกว่าก็น่าจะแสน
โอ้ยมือแรกกับหอดครับพี่น้องห้อง
สาธุสาธุ
เดี๋ยวมาพอกันอยู่ในไลฟ์กันแล้วกันครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับผม มานำกันเด้อมื้อแลงสองทุ่ม
ครับผมครับผม นี่แขกรับเชิญพิเศษมาจากญี่ปุ่น แม่บ้านเพิ่น
แม่นเออเออ
มาจากญี่ปุ่น
มักอยู่ มักบ่แม่นนะ มันเข้ากับเพลงดีไหมจื่อเดินจื่อได้ไหม
เรามากกันจังหวัดแล้วครับเอาพี่น้องครับไปแล้วครับผม
เอาแม่บ้านมาจากญี่ปุ่น อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับสวัสดีครับผม
นี่น้ำ น้ำยาขนมจีนมาเนี่ย